คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะกะตามเคยค่ะข้ามต่างประเทศนะคะ มื้อนี้เป็นวันพุธที่7 ธันวาคมนะคะ2565ค่ะก็ตามแนวทางหวยลาวหวยฮานอยของเซียนนิรนามคือเก่าเด้อค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนค่ะ ค่ะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะของเซียนนิรนามเพิ่นก็ได้เน้นให้ตัวเลขมาแล้วค่ะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่นกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะกะบ่ว่ากันค่ะก็เป็นแนวทางหวยลาวหวยฮานอยนะคะ ข้ามต่างประเทศค่ะบ่ว่าจะเป็น เขาเลขวิ่งเลขเขาเลขวิ่งเลข2ตัวเลข3ตัวกับเขามาอยู่ค่ะกะก่อนจะไปรับชมของเซียนนิรนามในมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยค่ะ กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ กะมารับชมกันเลยค่ะ ในส่วนของเลขของเซียนนิรนามเด้อค่ะ ในวันที่7ธันวาคม 2565 ก็คือมื้อนี้แหละค่ะ ในส่วนของแนวทางหวยลาวหวยฮานอยเนาะค่ะเซียนนิรนามนะคะเพิ่นก็ได้เน้นให้มาที่วิ่งที่4 5 และ 8 ค่ะ แล้วก็เลข2ตัวก็จะมี3ชุดเนาะค่ะ เลข2ตัวก็จะมีอยู่3ชุดก็จะมี41 44 45ซึ่งเน้นที่45นะคะหลักห้าก็จะมี50 55 58นะคะเน้นที่58หลัก8ก็จะมีอยู่81 84 88นะคะเน้นที่84เนาะค่ะก็ลองใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางนะคะ ส่วน FC ท่านใดที่เขามารับชมก็ขอมีโชคมีชัยนำเซียนนิรนามเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะคะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่น ก็ให้มาแบบนี้ล่ะค่ะ ก็มีตัวเน้นอยู่เนาะค่ะกับหลายตัวอยู่ค่ะ ก็มีตัวเน้นให้อยู่ค่ะ แต่ละหลักก็ FC ท่านใดมักในตัวเลขใดก็ลองไปใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดก็เว้าลิ้นพันเว้าบ่ถูก ซ่อมไว้อยู่ที่วิจารณญาณ <laughs> บ่มันบ่ออกลิ้นแข็งวิจารณญาณ <laughs> ค่ะ แต่ว่าเป็นหยังเนาะค่ะบ่ว่ากันค่ะก็เข้าใจความหมายเดียวกันคือเก่าล่ะค่ะ ในส่วนของตัวเลขเซียนนิรนามนะคะ วันที่7ธันวาคม 2565นะคะ เลขลาวเลขฮานอยเซียนนิรนามเนาะค่ะ วิ่งที่4และ5และ8นะคะ เลข3ตัวโอ้เลข2ตัวนะคะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เลข2ตัวก็จะมีอยู่3ชุดนะคะก็จะมีหลัก4ก็จะมี41 44 45เน้นไปที่45นะคะหลัก5ก็จะมีอยู่50 55 58ค่ะก็เน้นไปที่58หลัก8ก็จะมี81 84 88เน้นไปที่84นะคะก็ ลองใช้วินิจวิจารณญาณของแต่ละบุคคล ในการเบิ่งตัวเลขว่ามักบ่ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทุกๆตัวเลขอะเป็นแนวทางตลอดนะคะกะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปแล้วก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะกะ อยากให้ FC ทุกๆท่านมีโชคมีชัยนำกันล่ะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขของไผก็สร้างเนาะค่ะกะ อยากให้มีโชคมีชัยนำกันค่ะ มี ถูกหวยรวยเบอร์นำกันค่ะ ทางช่องเฮากะจะได้นำเสนอตัวเลขมาฝาก ทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ ก็ฝากกันไว้ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เขามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้อยู่แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะกะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ มักในตัวเลขก็ค่อยจัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ นี่ค่ะตัวเลข เดี๋ยวแอดจะทวนให้อีกรอบนึงเนาะค่ะ วันที่ 7 ธันวาคม 2565 นะคะ แนวทางเลขลาวเลขฮานอยเด้อค่ะกะมีของเซียนนิรนามเพิ่นให้วิ่งมาที่4และ5และ8เนาะค่ะ เลข2ตัวจะมีอยู่3ชุดเนาะค่ะก็จะมีหลัก4ก็จะมี41 44 45เน้นไปที่45เนาะค่ะหลัก5ก็จะมีอยู่50 55 58เน้นไปที่58เนาะค่ะหลัก8ก็จะมีอยู่81 84 88เนาะค่ะเน้นไปที่84เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปค่ะ FC ท่านใดที่เล่นหวยลาวหวยฮานอยกะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเลยเด้อค่ะ วันที่ 7 ธันวาคม 2565เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของตัวเลขนะคะ เบิ่งกันไว้ดีๆค่ะ ก็จะตามเซียนนิรนามให้คือเก่าค่ะบ่ว่าเลขจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ